มาอัปเดตครับมาอัปเดต มาอัปเดตบ้าน ตอนนี้ข้างหลังบ้าน สาวมันกำลังสิเมื่อ นี่เป็นห้องครัว ก่อไปขนาดครับหามือครับ เดี๋ยว ห้องโถงครับ เดี๋ยวจะเป็นด้านหน้า มาจากมือเหรอครับนี่
ทุกมือ
วันไหนวันอังคารบ่
วันที่สี่ใช่เลย มามาเมื่อไหร่มาตัว
เจ็ดแล้วเจ็ดมือก็มือมาก
เจ็ดมือล่ะ
เฮ็ดก็หกมือ
อ๋อ อ๋อ หนึ่งห้อง สองห้อง ห้องนอนครับ สามห้องเป็นห้องนอน เป็นห้องน้ำครับ เป็นห้องครัว
ตัว มันต้องเทียนไง
ด้านหลังครับต้นคาง นี่คือทิศตะวันตก อืม มื่นไหมวะครับนี่ มื่นไหมเกา
ว้าว
หยุดเมื่อไหร่นี่
สามสิบเราแล้วแล้วแล้วบางอย่าง
อ๋อสามสิบ
แล้ว นี่บางอย่างแล้วก่อนเนาะ
อ๋อ แล้วก็จะล็อกมือมันขึ้นกันแล้ว
บอกก็แล้วก็ก็แล้วเมียใน
เออ ก็ซื่อๆยังมาฉาบเนาะไปฉลองปีใหม่ก่อน
ถามว่ามันจับเสียมได้ยังไง
แม่ครับไปฉลองปีใหม่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะ ที่เป็นวันนี้สองมัน
ไปขึ้นมาอีกเนาะ
ครับ
โอ้
ตอนคนนึง
เอาสร้างโต๊ะมาไหมเลยครับนี่
ของผมไม่ใช่ครับ
บ้า
ไปที่เกียรติว่า
โอ้รับงาน ขนาดเลย เป็นห้องห้องนอนใจ น้องดีนะจะเรียกห้องนี้เนาะน้องดีเรียกห้องนี้แหละ จะเป็นห้องโถงครับห้องโถง เป็นห้องโถงห้องโถงไงเป็นตัว L ตัว L อ่ะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้มือรุ่นครับ สวัสดีกันครับ